ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้สายญาณบารมี จะได้นำเสนอวิธีการ บูชาปู่ย่าพญานาคราช แบบเรียบง่าย และประหยัดต้นทุน ให้ทุกท่าน ได้รับชมรับฟังแล้วนำไปปฏิบัติ เรามาว่ากันเลยครับ อันดับแรกสายญาณบารมีเข้าใจว่าผู้ใดก็ตามที่จะบูชาองค์ปู่ย่าพญานาค จะต้องมีสิ่งนี้กันทุกคนอยู่แล้ว นั่นก็คือความเชื่อความศรัทธา มีความรักความศรัทธาในองค์ปู่ย่ากันทุกท่านอยู่แล้ว ฉะนั้นสายญาณบารมี จึงได้นำประสบการณ์ และความจริงที่ได้พบเจอ มานำเป็นวิทยาทานให้ท่านผู้ชม ได้ปฏิบัติตามอย่างง่าย มีความเชื่อความศรัทธาแล้วอยากจะบูชาแต่ ทรัพย์สินเงินทองไม่ค่อยมี จะไปหาซื้อพญานาค ที่ ลงหล่อลงปั้น ราคาก็ค่อนข้างจะสูง ตามวิธีที่สายญาณบารมีเคย แนะนำให้เพื่อนๆหรือคนที่รู้จัก ในเบื้องต้น ให้นำสิ่งของเหล่านี้มาบูชาแทนก็ได้ เช่นแหวน เหรียญปู่พญานาค รูปปั้นองค์ปู่ พญานาค เล็กๆ หรือเล็กใหญ่ก็ไม่สำคัญ หรือจะเป็นรูปภาพขององค์ปู่ย่าที่เราเคารพนับถือก็ได้ ขึ้นตั้งบูชา จะเป็นปู่ย่าที่เรารู้จักดีอยู่แล้ว หรือถ้าเป็นปู่ย่าที่มาเข้าฝัน แล้วเราไม่รู้จัก เราก็ตั้งนามของท่านตามที่เราชอบเราศรัทธา ก็ได้ เพียงเรามีจิตใจ เชื่อศรัทธาปู่ย่า ท่านจะรู้เองว่าเรา บูชาท่านอยู่ สายญาณบารมี จะขอแนะนำแบบง่าย ก่อน สำหรับท่านที่จะเริ่มต้นบูชาปู่ย่าพญานาค ก่อนจะนำปู่ย่าพญานาค เข้าในบ้านหรือเข้าบูชาในบ้าน ก็ให้ จุดธูป19 ดอก บอกพระแม่ธรณี เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนเทวดาประจำบ้านเทวดาประจำเรือน เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับสายญาณบารมีจะไม่เรียกผีบ้านผีเรือน เพราะ ท่านคงไม่ชอบให้เรียกผีนักเพราะว่าท่านก็ เป็นระดับเทวดาอีกชั้นหนึ่ง เป็นเคล็ดลับเล็กๆที่สายญาณบารมีขอบอกท่านจะได้มั่งคั่งร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขภายในบ้าน จากนั้นก็ขออธิษฐานจิตให้พระแม่ธรณี เจ้าบ้านเจ้าเรือนเทวดาประจำบ้านประจำเรือนพระภูมิเจ้าที่ ที่อยู่ก่อนแล้วให้เปิดทางให้ องค์ปู่ย่านาคราช เข้ามาร่วม ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลลูกหลาน ในบ้านร่วมกับ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนพระแม่ธรณี จากนั้นให้นำปู่ย่านาคราชเข้าในบ้าน จะนำขึ้นบูชา ครั้งแรกให้จุดธูป16 ดอก หลังจากนั้นตั้งจิตอธิษฐาน ภาวนา จิตใจให้แน่วแน่ ให้ปู่ย่า ให้มาร่วมกันสร้างบุญสร้างบารมี ด้วยกัน ของไหว้บูชา ปู่ย่า ที่สำคัญที่สุดคือน้ำเปล่าห้ามขาด อย่าให้ขาดเด็ดขาด อย่างอื่นเช่นผลไม้ดอกไม้ธูปเทียนจะขึ้นเฉพาะวันพระก็ได้ ไข่นิยมเป็นไข่ต้มเพราะครูบาอาจารย์ของสายญาณบารมีแนะนำมา ท่านมิใช่งู ท่านเป็น เทวดา สิ่งสำคัญ จะประสบความสำเร็จ ท่านจะต้อง อยู่ในศีลในธรรม ถือปฏิบัติธรรม สวดมนต์เป็นสรณะ ทำบุญเยอะๆทำบุญทุกครั้งก็ให้นึกถึงปู่ย่านาคราช อย่าลืม ผู้มีพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านด้วยล่ะครับ ในการทำบุญแต่ละครั้ง ท่านก็อธิษฐานจิตกับปู่ย่านาคราชได้เลย มันต้องใช้ปัจจัยเป็นหลักอยู่แล้ว ท่านอยากได้อะไรท่านก็ขอจากปู่ย่านาคราช ถ้าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถือศีลปฏิบัติธรรมสวดมันสวดมนต์ทำบุญอยู่เรื่อยๆ ในระยะหนึ่งสิ่งอัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับท่าน โดยที่ค่อยๆคลืบคลานเข้ามาในชีวิตของท่าน อย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนสายญาณบารมีได้สัมผัสรับรู้มาแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ สายญาณจะมาเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไป ยังมีอีกวิธีหนึ่ง ถ้าท่านมีครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถืออยู่แล้ว ท่านจะให้ครูบาอาจารย์เจิมเบิกเนตรประสิทธิเมให้ก็ได้ แล้วทำตามคำแนะนำของอาจารย์บอก หรือจะให้ใช้วิธีที่สายญาณบารมีแนะนำก็ได้ สิ่งสำคัญครับ ขอบอกอีกครั้ง ท่านจะต้องหมั่นทำบุญ ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ทำสมาธิ ทุกครั้งก็ให้นึกถึงครูบาอาจารย์ ปู่ย่านาคราช และสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับท่านอย่างไม่คิดไม่ฝัน ลองดูครับ สายญาณขอบอกนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สิ่งมหัศจรรย์ จะเกิดขึ้นกับท่านจริงๆครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่าน อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามช่องสายญาณบารมี กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณครับ